เอาละครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Planet Coaster นะครับ ที่ต่อคิวกันยาวๆอย่างนี้ ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นตัวใหม่เนาะ ผมได้ทำมา part ที่แล้วก็คือ Boom Boat นะครับ ตอนนี้เนี่ยดึงนักท่องเที่ยวหรือ คนที่เข้ามาเนี่ย ได้อย่างเยอะเลยนะครับ ทุกคนดูดีครับ แบบว่าต่อแถวเนี่ยยาวเลยนะครับทุกคน ค่าเล่นเนี่ย9เหรียญนะครับ ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้คืออะไร อ๋อโอเค เป็นเขาเรียกอะไรกาดเป็นกาด แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าการเงินของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนตอนนี้ การเงิน ขอดูการเงินหน่อย ตอนนี้ก็คือว่าไม่ได้ติดลบอ่ะนะ ก็คือแบบ มันก็มีส่วนที่ติดลบบ้าง แล้วก็ได้กำไรบ้างนะครับ แล้วก็มาหักล้างกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวก่อน ขอดูก่อนแป๊บนึง มันคืออะไร อ๋อ โอเค สองไอ้นี่ไม่มีเนาะ ก็คือว่า มันก็ยังมีคนเฝ้าอยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเตือนเพื่ออะไรไม่รู้นะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มได้กำไรแล้วนะครับ ทุกคน ตรงนี้เลย นี่นะครับ ถ้าเราจะดูกำไรเนี่ย ก็คือตอนนี้มีการซื้อแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือ กำไรอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่รายเดือนเหรอ ใช่ปะ ไปทิน เนี่ยรู้สึกว่าจะได้กำไรบ้างแล้วแหละ มันก็เลยทำให้เรา ไม่ได้ติดลบนะครับ ทุกคน แต่ตรงนี้ติดลบอยู่ ไม่มีใครซื้อ ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจเลยนะครับ เนี่ยติดลบรัวๆเลย แล้วก็อันนี้ก็ติดลบนะ เรื่องอาหารเนี่ยผมว่าผมพอแล้วแหละ ก็คือจุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีร้านอาหารเยอะนะครับ ทุกคน เนี่ยติดลบรัวๆเลย แต่ว่าเราจะได้จากการก็คือเครื่องเล่นนะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ ตรงนี้ติดลบ ยังติดลบอยู่เหรอ โหติดลบเยอะเลยอ่ะทุกคน ตรงนี้ติดลบเยอะมากนะครับ แล้วก็ใน part ที่แล้วเนาะ ผมก็ได้ตั้งราคาตรงนี้ละ นี่นะครับ ได้ประมาณ1,000 กว่าเหรียญเลย ค่าผ่านนะ เพราะว่า part แรกเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งราคาไง มันก็เลยติดลบนะครับ นี่คือเราตั้งราคาแล้วก็คือผู้ใหญ่เนี่ย5เหรียญนะครับ แล้วก็เด็ก3เหรียญนะครับ เนี่ย เดือนที่แล้วเราได้อยู่ตั้ง 1,400 นะ 1,481 เหรียญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของไอ้เครื่องเล่นถ้วยชาของเรา ถ้วยชาของเราเดือนนี้ได้เท่าไหร่ เนี่ยถ้วยชาเราไม่ได้ติดลบแล้วนะนี่ไม่ได้ติดลบ แต่ว่าจะติดลบตรงนี้เพราะว่า ค่อนข้างที่แต่ว่าติดลบไม่เยอะหรอก แต่ก็คนรอเยอะนะเนี่ย คนรอเยอะทำไมมันไม่ให้เข้าเยอะเลยอะทุกคน เนี่ยว่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไอ้พนักงานเนี่ย ไปปรับทัศนคติสักหน่อยดิเนี่ย มันไม่ปล่อยคนเข้าเลย ทำไมอะ ไหน ดูหน่อยดีว่าคนเข้าเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีเลยแล้วมันไม่ปล่อยเลยนะทุกคน เนี่ยมันไม่มีใครขึ้นเลยแล้วมันปล่อยให้เครื่องเดินน่ะ เดี๋ยวเราดูก่อน เครื่องจักรเหรอ ตอนนี้เครื่องจักรรู้สึกว่า เขาเรียกอะไร การซ่อมบำรุงอะนะ มันแถบมันลดลงแล้ว ส่วนตัวนี้เนี่ยแถบมันยังค่อนข้างเต็มอยู่หาอยู่แต่ตรงนี้นะ ก็คือว่ามันอันนี้แล้วอะทุกคน เครื่องจักรมันสีส้มแล้ว เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงโทษทีไม่รู้กดโดนอะไร หยุดก่อนเหรอ ไม่เอา กดผิดนะครับทุกคน แย่แล้วกดตรงไหนเนี่ย เอาละ กดยังไงอะทุกคนเดี๋ยวก่อน ตั้งเดี๋ยวก่อน เอ้า ผมไปเผลอกดโดนอะไรไม่รู้อะทุกคน เนี่ย ตรงนี้เหรอเนี่ยมันเหมือนมันปิดเครื่องอะทุกคน แล้วเราทำยังไงอะ ไม่เอาเดี๋ยวผมขอ restart เพราะว่าผม save ไว้อยู่เนาะ โอเคผมก็ กลับมา save เดิม <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมกดโดนเนาะ เหมือนไปปิดมันน่ะทุกคน แล้วเราจะซ่อมยังไงอ่ะทุกคน เนี่ยมันขึ้นแล้วว่า หรือว่าช่างเราไม่พอเหรอครับหรือยังไงเอ่ย ช่างอยู่ไหนเนี่ย ช่างเราไม่พอใช่ไหม เราจะดูช่างได้อยู่นะรู้สึกว่าจะดูได้อยู่วะเดี๋ยวก่อนขอดูแป๊บนึง ไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ตรงไหนช่างใช่ไหม โอ้โหช่างตอนนี้มีแค่3นะครับทุกคน ช่างเนี่ยรู้สึกว่ามันพักผ่อน ด้วยนะ แล้วก็ดูแลอย่างอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้โลคือแบบช้ามากแล้วว่าทุกคน ก็เดี๋ยวเราบวกช่างเข้าไปในอีกสัก2นายนะครับ มันจะได้ซ่อมเครื่องไวขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนว่ามันเปิดอย่างเดียวนะครับทุกคนก็คือ มันไม่ปล่อยคนเข้านะเพราะว่าตรงนี้เหมือนมันมีซ่อมแซมนะครับทุกคน มันไม่เหมือนเครื่องเล่นตรงนี้นะเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยมันยังเขียวอยู่ ก็ยังมีคนเล่นนะครับส่วนตรงนี้เนี่ย ทำไมมันไม่ไปซ่อมอ่ะนี่ไงมาละนี่ไง นี่ไงไปละ ก็คือว่าปัญหาก็คือ วิศวะนะครับก็คือช่างซ่อมเนี่ยมันไม่พอเนาะ อ่ะแล้วในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำเครื่องเล่นอีกอันนึงนะครับ ก็คือเครื่องเล่นตัวนี้ดีกว่าเนาะ เป็นแบบเบาๆชื่อว่าอะไรเนี่ย Coriolis หรือเปล่า ถ้าผมสะกดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย 1,600 เหรียญใช่ไหม นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน แล้วเราจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรอนานมากเลยนะครับเขาก็จะได้เล่นตรงนี้รอด้วยนะครับก็มีพื้นที่อยู่นิดหน่อย ตรงนี้มีพื้นที่อยู่เนาะ ผมว่าตรงนี้แหละ ตรงนี้นะครับแล้วก็เราทำการ ตรงไหนดีเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ทางเข้าเหรอ ทางเข้ากับทางออกใช่ไหม ผมอยากให้มันแบบ ทางเข้าลึกๆหน่อยอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ มันจะได้อ้อมมาตรงนี้นะครับ ดีกว่าแล้วก็เขาจะต่อแถวเข้าไปนะเผื่อบางคนที่เขาเล่นไอ้นี่อยู่อ่ะ เล่นไอ้บูมโบสของเรานะ เล่นเสร็จเขาก็จะอาจจะสนใจเครื่องเล่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทางออกเราจะให้มันเดินออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำเป็นตรงนี้แล้วก็ เปลี่ยนอันนี้ด้วยนะครับทุกคน ก็เป็นโซนอย่างนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้แบบ สบายตานะครับทุกคน สบายตาแล้วเราจะให้มันออกมาทางนี้ ประมาณนี้ดีกว่าประมาณนี้มันก็จะได้แบบ นิดหน่อยดีกว่าแล้วก็ ทางออกทางออก ทางออกก็จะเป็นออกดำๆหน่อยเฮ้ยทำไมมันไม่สวยเลย ไม่เอาอะเอาสีเดิมนี่แหละโอเค ประมาณนี้แหละผมว่าทางออกอะ ทางออกเดี๋ยวนะ ทางออกอะตรงนี้โอเค มันก็จะผ่านตรงนี้มาประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตรงนี้เราต้องปรับแต่งอะไรหรือเปล่านะครับทุกคน ตรงนี้ปรับแต่งอะไรมาก แล้วแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแต่งนิดหน่อย แน่นอนผมเอาแบบ จัดสวนสวยๆเนาะ ตรงนี้ขอปิดไปก่อน ตรงนี้คือเครื่องเล่นตรงนี้นะ ก็คือถ้ามันเต็มอ่ะเราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ มันไม่เหมือนกับเครื่องเล่นเครื่องนี้เนาะ เครื่องเล่นเครื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราทำการเขาเรียกอะไรทดสอบเนาะ ต้องผ่านการรับรองด้วยตรงนี้ แล้วก็อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ขึ้นมาบ่อยจังเลยอะ เนี่ยมันขึ้นมาบ่อยจังเลยไม่รู้มีอะไร แต่ว่ามันก็มีกำไรอยู่นี่ เนี่ยมันก็มีกำไรอยู่ แต่มันขึ้นเตือนบ่อยมากนะ แต่ผมไม่รู้หรอกมันเป็นอะไร หรือว่าพนักงานไม่พอเหรอ ขอดูพนักงานแป๊บนึงนะครับทุกคน พนักงานดูตรงนี้ แล้วก็ พนักงานต้อนรับใช่ไหม อันนี้พนักงานขยะ นี่พนักงานต้อนรับน่าจะเป็นพวกนี้ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นพวก ตัวตลก พวกไอ้ พวกเนี้ย ไอ้พวกที่มันเดิน ไอ้เขาเรียกอะไรนะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผมว่าพวกเนี้ยเห็นป่ะ มันจะขึ้นอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูพนักงานไอ้นี่ดีกว่าว่ามีกี่คน รู้สึกว่าพนักงานเนี่ย มันจะไม่ค่อย happy ใช่เปล่า เพราะว่า low มากแล้วว่า เราจะจัดพนักงานเพิ่มหรือเปล่า เอ้ยแต่ว่าเยอะนะ พนักงานเราเยอะนะทุกคนเนี่ย แต่ทำไมมัน low ล่ะ เงินเดือนน้อยเหรอ ทำงานไปก่อนดี เดี๋ยวปรับขึ้นให้เงินเยอะก่อนนะ เนี่ยมันมีเงินค่าตัวหรือเปล่าเนี่ยคือน่าจะเป็นค่าตัวนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ช่างนี่โอ้โหช่างเยอะ แต่ก็อย่างว่าแหละ ช่างซ่อมบำรุงเราต้องจ้างไว้นะ ไม่งั้นนี่เครื่องเราพังแน่ แล้วก็อันนี้น่าจะอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ๋อไม่ใช่กดผิด ไอ้ตรงนี้พนักงานทำความสะอาด แล้วก็อันนี้คือบริการดแล้วเนี่ยล่ะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไรเอ่ยเนี่ย น่าจะเป็นพวกร้านอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำไอ้นี้ต่อนะครับ จะได้เปิดเครื่องเล่นตรงนี้นะครับ มัวแต่โม้นานเกินไปละ เครื่องเล่นก็ไม่ได้เปิดสักทีนะครับ เราจะทำการตกแต่งนิดหน่อย นิดหน่อยก็ได้แหละ เพราะว่าตรงนี้มัน 57% แล้ว เราตกแต่งอีกสักหน่อย รู้สึกว่า 60% มันก็เปิดได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นดอกสีเหลือง เดี๋ยวไม่สวย ไม่สวย ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นอันนี้ดีกว่า เนาะ เป็นทันตะวัน ทุ่งทันตะวันของเรา เราก็จะติดตามอย่างนี้เลยนะครับ เป็นทุ่งทันตะวันมันก็สวยแหละ ผมว่า ถ้าแต่งไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ตรงนี้มันเตือนอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ติดลบ80คืออะไรขาดทุนเหรอ ไม่ดีกำไรเรามีนี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเราแต่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ เรื่องการเงิน การเงินไม่เป็นไรครับ แต่ว่าขอให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สนุกกับเครื่องเล่นของเรา แล้วก็ประทับใจนะครับ ติดลบอ่ะ การลงทุนน่ะ มันก็ต้องมีการเสี่ยงนะครับทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็ แต่งขึ้นมาอีกนิดหน่อย ตามทางเนาะ เก็บตามทางด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดเครื่องเล่นเครื่องนี้ อันนี้เขาบอกว่า เฮ้ย มีเครื่องเล่นใหม่ แต่ยังไม่พร้อมเปิด ใจเย็น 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 เนี่ย เขาลงมาเนี่ยเขาสามารถเข้าตรงนี้ได้เลยนะ นี่ เครื่องเล่นตรงนี้แบบจับจ้าบเลยบอกเลย เปิดมาเนี่ย หารายได้ด้วย ประมาณนี้ แล้วก็ มันไม่ได้ต้องอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้เราจะทำเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวก่อน ทำเป็นน้ำพุเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ น้ำพุอยู่ไหน นี่เหรอ น้ำพุ เดี๋ยวผมลืมแล้วอ่ะ เอาน้ำพุอยู่นี่ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ไม่ต้องใส่น้ำพุหรอก เพราะว่าตกแต่งด้วย เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าทุกคน นี่ ตรงนี้มุมนี้ก็สวยทุกคนบอกเลย แล้วก็น่าจะเปิดได้แล้วแหละ นี่ไง โอ้โห ตกแต่งแค่นี้ 96% เลย ทำอะไรได้ล่ะ เปิดเลยสิครับ เขาก็จะได้เล่นเลย โอ้ เขาบอกว่าเย้ เครื่องเล่นเครื่องใหม่ ได้เปิดแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวสักแป๊บนึง คืออะไรเนี่ย ความสำเร็จ ความก้าวหน้าขึ้นเหรอ โอ้โห ตรงนี้ของเราก็น่าจะปลดล็อกนะ น่าจะปลดล็อกอยู่ แล้วก็เนี่ยอะไรอ่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน อ๋อ เดี๋ยวผมรู้ละ เดี๋ยว ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยนะครับ ทุกคนเราจะทำเป็นนี่ดีกว่ามั้ง เดี๋ยวกัน เฮ้ย นี่เครื่องเล่นนี่มาแล้ว มีคนเข้าไปแล้ว เครื่องเล่นนะ ตรงนี้เปลี่ยนสีได้ใช่ไหม เราจะเปลี่ยนสีอะไรอ่ะ นี่สีแดง เราจะเปลี่ยนสีอะไรดี บอกหน่อยสิเธอ สีเขียว เฮ้ย ไม่สวย สีแดงนี่แหละ แจ่มว้าว บอกเลย เข้าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเล่นเครื่องนี้นะว่ามันจะหวาดเสียวยังไง คล้ายๆหนวดปลาหมึกอ่ะ แต่ว่าชื่อมันคือ Coriolis นะครับ ทำการหมุนแล้วจะเป็นเวียงเวียงแบบ ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นแบบว่าไม่ค่อยน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่แต่ก็ เอาไว้หารายได้ได้ด้วยนะรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่กี่เหรียญเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน 6.5 เหรียญโอเคได้อยู่ เพราะว่ามันเล่นอันนี้มาเนาะมันก็จะได้เล่นเครื่องเล่นนี้ด้วยนะครับ มันก็ทำเงินให้เราได้ด้วยเนาะตรงนี้ นี่แล้วก็ ผมว่าผมจะทำอันนี้ใช่ไหม พยาบาลสักที่ดีกว่ามั้งผมว่าตรงนี้น่าจะเครื่องเล่นอันตรายแต่ผมไม่มีพื้นที่แล้วอะทุกคน ผมไม่มีพื้นที่แล้วอะแต่ว่าตรงนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนอาหาร ห้องน้ำนี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ร้านอาหารตรงนี้ผมทำเป็นแบบ เขาเรียกอะไรฉากเนาะ มันก็จะมีคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อันนี้คือร้านคาเฟ่โอ้โหติดลบรัวๆตรงนี้ฮอทดอกโอ้โหไม่ใช่ฮอทดอก ตรงนี้คือเฟรนช์ฟราย ติดลบอยู่นะ อันนี้ได้กำไรนะคืออันนี้ลูกโป่ง ส่วนมากเขาจะนี่ลูกโป่งกันเหรอ โอ้โหเดี๋ยว ส่วนมากเขาจะซื้อลูกโป่งกันนะทุกคน ของกินเขาไม่ค่อยซื้ออ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยหมวกใช่ไหม หมวกติดลบครับทุกคนแล้วก็ น้ำก็ติดลบอยู่ แต่ก็เพิ่งเปิดไงตรงนี้โซนนี้มันเพิ่งเปิดนะครับทุกคนแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเราเนี่ย700กว่าแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ ดาวเนี่ยอยู่ที่547เลย โอ้โหตรงนี้รู้สึกว่าจะแน่นแล้วเห็นเปล่า บอกแล้วว่าแป๊บเดียวแหละมันดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ตรงนี้ แล้วมันหากำไรได้ด้วยเนาะก็คือคนที่เขา จากนี้มาเขาก็เล่นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้ามันไม่มีเงินน่ะผมได้ทำตู้ ATM อยู่ตรงนี้นะครับ ยังติดลบอยู่ตู้ ATM ยังติดลบอยู่ แล้วก็อันนี้อะไรเดี๋ยวก่อน เขาให้ทำอะไรตั้งค่าหรือเปล่า อันนี้มันอาจจะต้องตั้งค่าหรือเปล่าทุกคนเพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนไม่มีใครกดละ ผมว่าแล้วเดี๋ยวก่อนมันไม่มีกำไร เอาเท่าไหร่ดี สัก3เหรียญอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวกดผิด กดเลขเลยทุกคน3เหรียญ3เหรียญนะครับทุกคนตรงนี้ ใช้บริการ1ครั้งได้เราได้3เหรียญ นี่แหละแล้วก็ไอ้ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ไม่ใช่นี่หว่านี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน ผมกดผิดหรือเปล่าอ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็นพยาบาล ติดลบ100หรอ มันก็แน่อยู่แล้วแหละเพราะว่า อันนี้คือนี่ใช่ไหมบ้านพัก คนงานไอเนี่ยที่มันติดลบไม่ใช่อะไรนะทุกคนเดี๋ยวให้ดู มันจะมีการอันนี้อยู่อ่ะทุกคน มันจะมีการใส่ราคาอยู่อ่ะเดี๋ยวก่อนกดไม่โดน อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน เนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยเห็นปะล่ะ มันจะมีราคาใส่อยู่ ก็คือเรามีคนเข้าแต่ว่า ไม่ได้จ่ายตังค์เราต้องตั้งราคามันด้วย ตรงนี้ก็ประมาณ3เหรียญก็แล้วกัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมัน เป็นพยาบาลนะ นี่3เหรียญนะครับใครเข้าไปคือจ่าย3เหรียญ เนี่ยผมติดลบอะเพราะว่า เขาเข้าไปฟรีไงแล้วผมต้องซื้อยาไง แล้วก็ทำการเปิดแล้วใช่ไหมอ่ะโอเค โอ้โหตอนนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะครับ800กว่าท่านนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นที่ดึงดูดที่สุดก็คือเครื่องเล่นเจ้านี้แหละ บูมโบ๊ทของเราก็คือเรือบูมนะครับ ดูสิครับต่อแถวยันนี่เลยอ่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวเขาซื้อลูกโป่งกันเยอะแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ก็สนใจอยู่ บางส่วนนะครับ แล้วก็อันนี้ ห้องน้ำ ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำเราก็น่าจะต้องใช้อันนี้หรือเปล่าค่าน้ำอ่ะเดี๋ยวเก็บค่าน้ำ <laughs> ค่าน้ำค่ากระดาษทิชชู่อ่ะ3เหรียญ ไม่รู้จะมีคนเข้าเปล่า บอกเลย เก็บทุกอย่าง นั่นเนี่ยอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง เราต้องเก็บเงินตามตรงนี้แหละที่เราติดลบติดลบนี่คือเราไม่ได้ตั้งค่าไว้ไง นี่แหละ เนี่ยห้องน้ำเนี่ย แล้วเราเสียอะไรเดือน100เลย แล้วเราไม่ได้ตั้งค่าไงทุกคนก็คือมีคนเข้าแต่ว่า ไม่มีคนจ่ายค่าน้ำอ่ะ นี่แหละเราตั้งไว้ด้วยนี่คือค่าน้ำนะแล้วก็ค่ากระดาษทิชชู่นะ นั่นแหละ เอ๊ะค่าเก้าอี้นั่งได้หรือเปล่าตั้งค่าได้หรือเปล่าไม่ได้ เก้าอี้นั่งฟรีเนาะ <laughs> จะไปเก็บไอ้ค่านั่งเขาอีกนี่ก็ไม่ใช่แล้วแหละ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งค่าใช่ไหมผมว่าแล้ว ว่ามันติดลบรัวๆ อันนี้50เลยอ่ะ50เลยอันนี้อาจจะเป็น2เหรียญ เพราะว่า อยู่เอ้ยเดี๋ยว2เหรียญพอ2เหรียญพอ2เหรียญพอเอ้ยเดี๋ยวกด3เหรียญเนี้ย2เหรียญพอแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า อะไรเนี่ยความสำเร็จความก้าวหน้าเหรอเรารู้สึกว่าจะก้าวหน้าขึ้นมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปดูการเงินนะครับทุกคนการเงิน โอ้ยเห็นป่ะครับ 30,000 เมื่อกี้ 29,000 เนาะได้มาประมาณ1,000 กว่า ก็โอเคแหละผมว่า แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะต้องตั้งหรือเปล่า ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ตั้งไม่ต้องตั้งนี่หว่าตั้งไม่ได้ ตรงนี้ตั้งไม่ได้นะครับทุกคนก็คือ ประชาสัมพันธ์เนาะประชาสัมพันธ์เนี่ยเราไม่ควรตั้ง เพราะว่าถ้าว่าเราตั้งเนี่ยไม่มีใครมาถามหรอกว่าเครื่องเล่นอันไหนดีอันนี้2เหรียญก็แล้วกันนะครับใกล้กันนะ ประมาณนี้ ตู้เดี๋ยวเราทำเป็นอันนี้ดีกว่านะครับทุกคน ตรงนี้จะทำเป็นตู้แบบ มันจะรู้สึกว่าจะตั้งนี่ได้นี่เดี๋ยวก่อน ใช่ไหม รู้สึกจะไอ้นี่ได้นี่ว่าเดี๋ยวก่อน อันนี้ปิดอ๋อนี่ไม่ได้ไม่เป็นไร รู้สึกนะผมรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนสีได้นะ แต่ว่านี่มันไม่ให้เปลี่ยนช่างมันไม่เป็นไรหรือว่าเปลี่ยนตรงนี้ ไม่รู้ไป โอเคประมาณนี้แล้วก็ ตรงนี้ โอเคละเริ่มคนหลั่งไหลแล้วก็นี่ล่ะ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อน อะไร ทำไมมีคนน้อยจังเดี๋ยวก่อน คืออะไร อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ๋อโอ้โหไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นชิงช้าสวรรค์เนาะ ติดลบรัวๆนะบอกเลยตรงเนี้ย เนี่ยติดลบ ก็คือคนเนี่ยอ๋อก็มันก็มีคนนั่งอยู่เนี่ย ก็มีคนนั่งอยู่แล้วก็เขาเพิ่มอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงดูก่อน อันนี้คืออะไรแล้วก็เนี่ย อ๋อแบบเขาบอกว่าเหมือน เครื่องเล่นแบบหมุนๆเนี่ยมีอยู่ประมาณ3จุด แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้ว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่า ก็ยังไม่ได้ดิเพราะว่ายังไม่ถึงเดือนห่วย เพิ่งตั้งราคาไปเองเนี่ยติดลบอยู่แต่ก็คือ ค่าใช้จ่ายอ่ะ อันนี้อะไรอีกอะ อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน อ๋ออันนี้เมื่อยเหรอ ไม่พักสิครับ แล้วก็นี่คือกราฟเพิ่มเหรอคืออะไร อ๋อโอเค ปล่อยมันไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้คือ ภาพรวมเนี่ยเราได้กำไรก็พอนะครับ อันนี้เดือนแรกใช่ไหม เฮ้ยแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราน่าจะได้แล้วแหละเราน่าจะได้กำไรบ้างจากตรงนี้ เอา อ๋อทุกคน เนี่ย อ๋อห้องน้ำอ่ะ ผมไปตั้งราคาไว้ไม่มีใครเข้านะครับดูสิ คนไม่พอใจกันนะ ผมคนลบ ไปเลย ลบไปเลยไม่งั้นนี่แบบ เราน่าจะขาดทุนอะทุกคน ก็คือห้องน้ำยังไม่ฟรีอย่างเงี้ย ตรงนี้จะลดนะบอกเลย นี่เขาบอกว่าเราเปิดห้องน้ำฟรี เนี่ยพอเราเปิดปุ๊บนะครับทุกคน เห็นหรือเปล่า เข้าไปเฉยเลย เอานี่เขาปวดท้องฉี่กันหนักแล้วเนี่ยดูดิ ก้มหน้าก้มตาใหญ่เลย เฮ้ยเราไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับทุกคนห้องน้ำเนี่ย ที่ไหนมันก็ต้องฟรีนะครับ เนี่ยไม่มีใครเข้าเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยความพอใจของนักท่องเที่ยวเนี่ย มันเริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มหน้าแดงแล้วนะครับทุกคนเราควรปรับเป็น0นะครับไม่ต้องใช้จ่ายเลย น้ำฟรีอะ น้ำฟรีแล้วก็ทิชชู่ฟรีตรงนี้บอกเลย ปล่อยเลยครับนี่ดูคนนี้สิ ปวดท้องฉี่จนแบบ อันนี้แล้วอ่ะทุกคน ตัวบิดตัวเบี้ยวหมดแล้วอะ แต่ก็โอเคแล้วแหละผมว่ากำไรมันก็เพิ่มแล้วแหละทุกคน โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับบ๊ายบาย